สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Tahi NEXTGENERATION ช่องที่นวัตกรรมมาพบกับจินตนาการและอนาคตได้กลายเป็นความจริงวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ การเปิดเผยรายละเอียดแบบใกล้ชิดของเครื่องจักรหนักแห่งอนาคตจากโครงการ Thailand NEXTGENERATION เครื่องจักรที่ผสานความแข็งแกร่งความแม่นยำและเทคโนโลยีระดับสูงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวนี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่มันคือภาพสะท้อนของอนาแข่งพลังและความอัจฉริยะอย่างแท้จริง เริ่มจากภายนอกกันก่อนเครื่องจักรนี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นดุดันและสะกดสายตาตัวเครื่องผลิตจากโลหะผสมเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตที่ทั้งแข็งแรงและน้ำหนักเบาดีไซน์ภายนอกให้ความรู้สึกเหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟแผ่นเกราะทรงเหลี่ยมแถบไฟเลทที่วิ่งตามแนวตัวเครื่องและพื้นผิวที่เปลี่ยนเฉดสีได้ระหว่างดำด้านและเงินไทเทเนียมเมื่อกระทบแสงทุกเส้นสายมีหน้าที่ทางอากาศพลศาสตร์ช่วยระบายความร้อนและลดการตรวจจับด้วยเรดาร์โครงสร้างล้อสายพานและระบบกันสะเทือนอัจฉริยะทำไม ห้องมันสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกพื้นผิวทั้งในเมืองดินโคลนหรือภูเขาตัวเครื่องมีสัดส่วนสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความคล่องตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ภายในเครื่องนั้นให้ความรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่ห้องบังคับการของยานอวกาศแห่งศตวรรษหน้าห้องควบคุมออกแบบให้ทั้งสบายและล้ำสมัยเบาะที่นั่งใช้โฟม memory พร้อมระบบดูดซับแรงสั่นสะเทือนแบบไดนามิกหน้าจอแสดงผลแบบโค้ง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาให้มุมมองรอบด้านแบบพาโนรามาแผงควบคุมทั้งหมดเป็นระบบสัมผัสและควบคุมด้วยท่าทาง เอ ไอ ภายในช่วยคาดการความตั้งใจของผู้ควบคุมทำให้เครื่องตอบสนองได้ก่อนที่จะสั่งจริงระบบไฟในห้องสามารถเปลี่ยนสีได้ตามภารกิจเช่นสีฟ้าสำหรับโหมดยุทธวิธีสีแดงสำหรับโหมดลับและสีขาวสำหรับการตรวจสอบหรือซ่อมบำรุง ความประณีตภายในอยู่ในระดับเดียวกับยานพาหนะหรูแต่แข็งแกร่งพอสำหรับภารกิจภาคสนามที่โหดที่สุด ในด้านของสมรรถนะเครื่องนี้ถูกออกแบบให้มีพลังเกินขีดจำกัดระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดคู่ผสานระหว่างเทอร์ไบน์แม่เหล็กความเร็วสูงกับแบตเตอรี่พลังงานเซลล์แข็งรุ่นใหม่ให้แรงบิดและพลังงานต่อเนื่องอย่างมหาศาลโดยใช้พลังงานต่ำระบบควบคุมการเคลื่อนไหวอัจฉริยะจะปรับแรงกดสายพานความสูงของตัวรถและการกระจายน้ำหนักให้เหมาะกับพื้นผิวอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นทรายหินหิมะหรือพื้นเหล็กระบบบริหารพลังงานสามารถจัดสรรพลังให้กับอาวุธหลักหรือระบบตรวจจับแบบเรียลไทม์เพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่เกิดความหน่วงการทดสอบในสนามจำลองแสดงให้เห็นว่ามันมีอัตราเร่งและความเสถียรของอาวุธที่เหนือกว่ารุ่นใดในตลาดสามารถเล็งและยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ในส่วนของระบบความปลอดภัยเครื่องจักรนี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะระดับสูงตัวถังภายนอกเคลือบด้วยสารนาโนที่สามารถรักษาตัวเองจากรอยกระสุนหรือรอยขีดข่วนเล็กๆได้ภายในไม่กี่วินาที ห้องควบคุมมีระบบตรวจจับชีพจรความเครียดและระดับออกซิเจนของผู้ควบคุมแบบเรียลไทม์เพื่อปรับอุณหภูมิและการระบายอากาศให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติหากเกิดเหตุฉุกเฉินระบบหนีภัยด้วยแรงขับแม่เหล็กจะปล่อยแคปซูลนักบินออกจากตัวเครื่องพร้อมเปิดสัญญาณช่วยเหลือทันทีกล้องรอบทิศทางและเรดาร์ตรวจจับภัยอัจฉริยะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และ คาดการณ์ทิศทางการโจมตีได้ล่วงหน้าจากนั้นระบบ เอ ไอ ป้องกันจะตัดสินใจตอบโต้เช่นปล่อยควันพรางส่งสัญญาณรบกวนหรือยิงเป้าหลอกอัตโนมัติ เมื่อพูดถึงจุดเด่นพิเศษเครื่องนี้มีหลายอย่างที่